ลงมาเถอะ ฉันไม่ทำอะไรนายหรอก เห็นไหม ฉันยิ้มอยู่ ฉันเป็นเหมียวขี้เล่นอารมณ์ดี ฉันเล่นได้กับใครๆทั้งหมด เพื่อนฉันก็เป็นหนู ไว้ใจฉันได้นะ นะ มามะ ลงมาเร็ว คือฉันไม่ชอบงาบใคร ฉันแค่แตะแตะ รับรองไม่เจ็บ มานานะ ลงมาเถอะ นายสบายใจได้นะ จี๊บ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  ดูฉันเหมือนตัวร้ายหรือไงเนี่ย นี่ขนาดฉันยิ้มอยู่นะ
นายพูดกับใครพูดกับหนูอีกตัวงั้นเหรอ ถึงได้ใช้ภาษาฉันจี๊ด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 
เปล่าหรอก ฉันคุยกับนกนะ
ดูจริงใจซะด้วย